เรื่องย่อจอมโจรดอกไม้ขาว EP 25 วันจันทร์ที่วันที่ 28 สิงหาคม กิจก้อง บุกจับ จอมโจรดอกไม้ขาว ผู้กองกิจก้อง นำกำลังตำรวจเข้าจับกุมตัว จอมโจรดอกไม้ขาว แต่เกิดการขัดขืนในระหว่างการจับกุม ทำให้เกิดการต่อสู้กันขึ้น เรื่องย่อจอมโจรดอกไม้ขาว EP 26 วันอังคารที่วันที่ 29 สิงหาคม ผีดิบ ยกพวกล้อมกองคาราวาน หลวงเสวตกองคาราวานของหลวงเสวตต่อสู้กับผีดิบ ที่ยกพวกบุกมาล้อมไว้ในระหว่างพักค้างคืนในหมู่บ้านกลางป่า เรื่องย่อจอมโจรดอกไม้ขาว EP 27 วันพุธที่วันที่ 30 สิงหาคม บุษบา เผชิญหน้ากับ ยักษ์ ในระหว่างที่บุษบา และพรรคพวกเดินทางเข้าป่าจู่ๆก็เกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นพร้อมกับการปรากฏตัวของ ยักษ์ ที่โผล่เข้ามาขวางทางเรื่องย่อจอมโจรดอกไม้ขาว EP 28 วันพฤหัสบดีที่วันที่ 31 สิงหาคม ดาหลา คลุ้มคลั่งเข้าทำร้าย เสือดาว ดาหลา เกิดอาการคลุ้มคลั่งควบคุมตัวเองจากเวทพยัคฆาไม่ได้ จึงปรีพุ่งเข้าทำร้าย เสือดาว มิวส์อรพัสยา ในระหว่างเดินทางไปตามหาเหล็กไหล เรื่องย่อจอมโจรดอกไม้ขาว EP 29 วันศุกร์ที่วันที่ 1 กันยายน รติกร ออกตามหา นงนาฏจู่ๆนงนาฏได้หายตัวออกไปจากเต็นท์กลางดึก ในระหว่างที่แวะพักค้างคืนกลางป่าทำให้รติกรและทุกคนเป็นห่วงรีบออกตามหา